ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือท่านผู้ชมเขาประกาศการแจ้งเตือนเรื่องสภาวะระดับน้ำแม่น้ำเจ้าพระยานะครับบริเวณกองบัญชาการกองทัพเรือนะครับและก็ป้อมพระจุลจอมเกล้าและพื้นที่ใกล้เคียงระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบสี่ พฤศจิกายนนะฮะระหว่างเวลาช่วงประมาณสักตีห้าถึงสองทุ่มครึ่งเนี่ยนะครับเป็นประกาศฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด เขาระบุว่าอย่างนี้ช่วงเวลาตีห้าถึงสองทุ่มครึ่งเนี่ยนะครับเป็นช่วงเวลาที่น้ำทะเลเนี่ยมันหนุนสูงนะครับบริเวณกองบัญชาการกองทัพเรือและป้อมพระจุลจอมเกล้าและพื้นที่ใกล้เคียงประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นรวมทั้งท่านผู้ชมมีการระบายน้ำบริเวณท้ายเขื่อนเจ้าพระยาลักษณะดังกล่าวเนี่ยนะครับอาจทำให้ระดับแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นกว่าปกตินะฮะจึงขอให้ระมัดระวังหน่อยผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากระดับน้ำที่ขึ้นสูงดังกล่าวและติดตามสภาวะระดับน้ำอย่างใกล้ชิดทั้งนี้เนี่ยขอให้หน่วยงานและบริษัทห้างร้านที่ประกอบกิจการในบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งหรือจะเป็นแพร้านอาหารรวมทั้งประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาโดยเฉพาะประชาชนที่มีบ้านเรือนอาศัยอยู่นอกแนวคันกั้นป้องกันน้ำท่วมริมแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะคลองบางกอกน้อยหรือจะเป็นคลองมหาสวัสดิ์ซึ่งอาจจะได้รับผลกระทบและความเดือดร้อนจากน้ำท่วมได้ท่านผู้ชมนะฮะเขาบอกเขตที่จะได้รับผลกระทบเนี่ยก็มีเจ็ดเขตด้วยกันเขตดุสิตเขตพระนครสัมพันธวงศ์บางคอแหลมยานนาวาบางกอกน้อยและก็คลองสานท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีบ้านเรือนอยู่ใกล้ๆริมคลองก็ดีริมแม่น้ำก็ดีเก็บของขึ้นที่สูงนะครับนะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเขาเตือนมาอย่างนี้ท่านผู้ชมไปที่ผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติท่านผู้ชมนะก็บิ๊กป้อมนะฮะเขาตอบคำถามถึงกรณีน้ำทะเลหนุนเขาบอกว่าจะให้ทำยังไงก็น้ำทะเลมันหนุนนะนะก็สั่งการหน่วยงานไปแล้วล่ะให้ช่วยเหลือให้ไปติดตั้งเครื่องสูบน้ำให้เรียบร้อยเขาบอกประมาณนี้แหละว่าน้ำทะเลมันหนุนสูงจะให้ทำยังไง แต่ผมเชื่อว่าประชาชนไม่อยากได้ยินคำตอบนี้หรอกว่าจะให้ทำอย่างไรก็ช่วยเหลือไงครับช่วยเหลือด้านไหนบ้างนะน้ำมันท่วมกั้นอะไรกระสอบทรายเขาต้องไปซื้อเองไหมหรือว่าทางกทมมีจัดให้หรือเปล่าประมาณนี้นะการช่วยเหลือต่างๆนานาเนี่ยรู้ว่าน้ำทะเลมันหนุนนะเขาไปทำอะไรไม่ได้หรอกก็มันหนุนก็ต้องหนุนแต่เขาถามหาวิธีป้องกันเขาถามหาวิธีว่าจะช่วยเหลือเขาได้อย่างไรอันนี้คือคำตอบที่เขาต้องการแล้วให้ทำยังไงอ่ะ <laughs> เขาถามอย่างนี้นะอ่ะเมื่อคนกรุงเทพเนี่ยผู้สื่อข่าวก็ถามต่อว่าเมื่อคนกรุงเทพเนี่ยบางส่วนอาจจะไม่พอใจกับการแจ้งเตือนในฐานะผู้อำนวยการเขาตอบอย่างนี้ก็เตือนแล้วไงนะท่านผู้ชมบางท่านอาจจะบอกก็เตือนไงเตือนจริงแต่เตือนตอนน้ำท่วมบ้านกูแล้วไงซึ่งเอาตรงๆนะผมก็ไม่เคยได้ยินข่าวนี้มาก่อนว่ามันจะมีน้ำทะเลหนุนสูงขึ้นมาแล้วก็ท่วมบ้านเรือนประชาชนบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะครับสำหรับคนที่โดนอุทกภัยเรียกแบบนี้ได้ไหมหรือเรียกว่าน้ำท่วมบ้านอยู่หรือการสัญจรไปมาหรือท่วมซอยอยู่นะก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะครับสู้ๆเราจะผ่านมาไปด้วยกันครับขอบคุณครับ